สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเค้กในรายวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยในวันนี้ คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านหนังสือเรียนภาษาพาที บทที่สี่ กลัวทำไม ในวันนี้เราจะมารู้จักคำนำเรื่องกันนะคะ คำนำเรื่องในบทที่สี่ กลัวทำไม มีคำอะไรบ้าง ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ทางอ่านว่าทาง ฟืนอ่านว่าฟืน ยุงอ่านว่ายุง พัด อ่านว่าพัด กลัวอ่านว่ากลัว เต็นท์อ่านว่าเต็นท์ ผ้าม่านอ่านว่าผ้าม่าน ก่อไฟอ่านว่าก่อไฟ สุมไฟอ่านว่าสุมไฟ ก้อนหินอ่านว่าก้อนหิน ไฟฉายอ่านว่าไฟฉาย ตะเกียงอ่านว่าตะเกียง ทุเรียนอ่านว่าทุเรียน หินงอกอ่านว่าหินงอก หินย้อยอ่านว่าหินย้อย ที่พักอ่านว่าที่พัก อมยิ้มอ่านว่าอมยิ้ม แม่มดอ่านว่าแม่มด ล้อมวงอ่านว่าล้อมวง พนมมืออ่านว่าพนมมือ เพชรอ่านว่าเพชร อ่านคำเพิ่มเติม ชื่อ กลาง ร้าย ลืม มืด มุม จุด สุด โน้น ค่อย เดี๋ยว ทัน มัว อาจ สาบ เร่ง เอน เล็ก ลม ครึ้ม หนี หนาม หนาว หน่อย เหนื่อย ทำไม หายใจ ค่อนข้าง กำลัง กลางวัน สบตา มะแลง เพลิดเพลิน ตะไคร้หอม อธิษฐาน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการอ่านคำนำเรื่องของบทที่สี่ในวันนี้ อ่านคล่องกันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนคนไหนยังอ่านไม่คล่อง วันนี้ให้นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ สำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเค้กในวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ